Uncertainty นะ Uncertainty of Measurement ความไม่แน่นอนในการวัดนะครับ มันคืออะไรนะครับเอ่อไอการวัดเนี่ยนะทั้งการวัด dimension นะเออหรือการทดสอบนะค่าที่เราได้เนี่ยนะครับ ค่าที่เราได้ที่ได้จากการวัดการทดสอบนะครับ มันจะไม่ใช่ค่าที่มีความถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่ที่ฝรั่งเรียกว่า true value true value คือค่าที่มันมีความถูกต้องเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะจำไว้เลยการวัดใดๆในโลกนี้จะไม่การวัดใดๆในโลกนี้นะฮะค่าที่เราได้จะไม่ใช่ค่าที่มีความถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่ค่าที่แท้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะทุกครั้งที่ที่เราทำการวัดมันจะมีค่านะความเบี่ยงเบนค่าความแปรปรวนหรือค่า error ที่มันแฝงอยู่ในการวัดไอ้ค่าการเบี่ยงเบนไอ้ความแปรปรวนหรือ error เนี้ยนะเขาเรียกรวมๆว่าค่าความไม่แน่นอนนะค่าความไม่แน่นอน uncertainty นะนะซึ่งไอ้ค่าความไม่แน่นอนหรือ uncer เนี่ยนะฮะหรือคุณอาจจะเรียกว่าเป็นเป็นค่าความแปรปรวนความเบี่ยงเบนหรือ error ที่มันที่มันเกิดขึ้นอยู่ในระบบการวัดนะมันมาจากไหนได้บ้างหนึ่งและมันก็มาจากตัวอุปกรณ์เครื่องมือที่เราใช้ในการวัดที่เราใช้ในการทดสอบนะอุปกรณ์เครื่องมือเหล่านี้มันก็จะมี error นะหรือมีความเบี่ยงเบนหรือมี uncer ในตัวของมันอยู่แล้วนะครับอ่าหรืออาจจะเกิดจากในเรื่องของวิธีการวัดนะหรืออาจจะ error ที่เกิดจากการอ่านค่านะครับนะหรือปัจจัยต่างๆที่มันเกี่ยวข้องนะอาจจะเช่นเรามีการใช้ ซี อาร์ เอ็ม ใช้สารเคมีต่างๆนะปัจจัยเหล่านี้มันก็จะมีค่า error หรือความแปรปรวนที่มันแฝงอยู่ในนั้นรวมทั้งการวัดการทดสอบซ้ำของเราด้วยสังเกตนะครับว่างานที่เราเอามาทำการทดสอบหรือทำการวัดเนี่ยงานหลอดหลอดหลอดเดียวกันนะครับแต่ผลการวัดผลการทดสอบของเราเนี่ยได้ค่าที่ไม่เท่ากันนะนั่นคือฮะนั่นคือค่าการเบี่ยงเบนหรือ error ที่มันเกิดขึ้นดังนั้นเราจะต้องหาให้ได้ว่านะ error ไอความเบี่ยงเบนหรือความแปรปรวนหรือที่เรียกรวมๆว่าค่าความไม่แน่นอนนะครับมันมาจากแหล่งไหนบ้างนะปัจจัยคือเราต้องหาให้ได้ว่ามันมาจากแหล่งไหนบ้างนะซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นสองแหล่งนะครับนะเรียกว่าเป็น Type A กับ Type B นะดังนั้นจะไปเลย Uncertainty นะหรือค่าความไม่แน่นอนหรือ error ที่มันเกิดขึ้นในกระบวนการวัดของเราครับมันแบ่งออกมาเป็นสองส่วนนะสองแหล่งแหล่งที่หนึ่งเรียกว่า Type A Type A คือเป็นความแปรปรวนที่เกิดจากการวัดซ้ำเกิดจากการวัดซ้ำเกิดจากการทดสอบซ้ำนะครับ นะอย่างที่อาจารย์บอกเราเอางานมาทำการทดสอบซ้ำนะห้าซ้ำสิบซ้ำหรือเอางานมาทำการวัดนะฮะนะวัดซ้ำห้าซ้ำสิบซ้ำนะทำไมค่าวัดที่ได้มันถึงไม่เท่ากันทั้งทั้งที่เราใช้เครื่องมือตัวเดียวกัน คนวัดก็คนเดียวกัน วิธีการวัดก็เหมือนกันนะครับ งานก็หลอดเดียวกัน แต่ได้ค่าที่มันไม่เท่ากันเนาะมันก็เกิดก็เรียกเกิดความแปรปรวนที่เกิดขึ้นจากการวัดซ้ำของเรานะเราเรียกว่า random error นะครับดังนั้น type A คือเป็น uncer ที่มาจากการวัดซ้ำของเรานะครับ ส่วน type B type B นะครับเป็น uncer ที่มาจากปัจจัยต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทดสอบหรือการวัดของเรา ปัจจัยในที่นี้ก็คือนะอุปกรณ์เครื่องมือวิธีการต่างๆ ดังนั้น type B คุณจะต้องหาได้ว่า ในกระบวนการวัดกระบวนการทดสอบของเรา อย่างเช่น กระบวนการทดสอบ tensile ของเรานะอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับการทดสอบ tensile หนึ่งเครื่อง tensile เนาะสองวิธีการทดสอบสามตัว vernier caliper ที่ใช้ในการเอามาวัดงานที่มันมีที่เราดึงแล้วขาดเนาะดังนั้นเราต้องระบุให้ได้ว่าปัจจัยที่มันเกี่ยวข้องกับการทดสอบของเรา มีอะไรบ้าง มีเครื่องมือ มีอุปกรณ์ มีวิธีการ มีอะไรต่างๆนะครับ เราต้องหาให้ได้นะ หลังจากนั้นเราก็ต้องมาหาต่อว่าปัจจัยต่างๆ เหล่านี้มันมีความแปรปรวน มีค่า error แต่ละปัจจัยเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับนะซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนทั้งคู่เลยว่า Type A คำนวณยังไง Type B หาได้จากไหน และถ้าได้มาแล้วเราสามารถที่จะดึงค่าจากไหนได้บ้างนะเราต้องหาตัวเลขของ A กับ B ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็นำตัวเลข สอง ตัวนี้มาทำการรวมกันนะรวมกันในในเชิงของหลักสถิติที่เรียกว่า root sum square รวมรวมเสร็จแล้วก็ต้องมาขยายขยายที่ระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะความหมายคือเวลาเรารายงาน uncertainty ครับ เราต้องรายงานที่ระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ความหมายคือ uncer ที่เราคำนวณเนี่ยนะมีความมีความถูกต้องถึง เก้าสิบห้า ครั้งในร้อยครั้งนะครับนะประมาณนี้นะครับนะครับนะดังนี้นี่คือความหมายของ uncertainty นะความแปรปรวนความ error นะหรือความเบี่ยงเบนที่มันแฝงอยู่ในระบบการวัดของเรา เราต้องหาให้ได้นะแบ่งเป็น type A กับ type B นะครับ